กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องปองปายเออ อืม แซ่บแซ่บบ่ได้กลับไทยดอกสงกรานต์ปีนี้ก็ได้ นั่งกินหมูทอดก็อันข้าว อยู่ฟินแลนด์นี่ล่ะ ฟินแลนด์ยังหนาวอยู่ข้างนอกก็ประมาณ ข้างนอกก็สี่บวกสามบวกสี่ละพี่น้อง อืมแต่มันก็หนาว ออกไปก็เย็นจ้วยใส่เสื้อกันหนาวคือเก่า มาอยู่ฟินปีนี้จะสิบสี่เนาะปีที่สิบสี่ สิบสามหรือสิบสี่เนี่ย บ่อันได้กลับไทยช่วงสงกรานต์จักเที่ย มีแต่อยู่ฟินแลนด์ มันอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด หนึ่งสองพันสิบเอ็ดจังหันก็คือไง เดือนพฤษภา ที่สามพฤษภาก็ครบรอบ สิบสามปีป่ะสิบสี่จำบ่ได้ มันปีก็สร้างหัวมันเหรอ ไม่ได้กลับไทยช่วงสงกรานต์ดอก อยู่แต่ฟินแลนด์ มันอยู่ฟินแลนด์ ก็จะเกษียณ อายุป้ารุ่นป้าเนี่ยเกิดพศสิบหกสองพันห้าร้อยสิบหก ปีแรกที่เฮ็ดงาน สองพันสิบสี่ ป้าเริ่มเฮ็ดงานเนาะเรียนภาษาฟินจบ เรียนทำความสะอาดคอร์สสั้นสี่เดือนจบ ป้าก็ได้เฮ็ดงานเลย เออสมัครงานไปก็ได้เลยไหม ว่าคนทำความสะอาดเขาต้องการอืมแล้วเราก็ได้เรียน ได้รู้จักวิธีทำความสะอาดบ่เคยรู้ดอกอยู่เมืองไทยบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยอย่างไรก็เฮ็ดได้อยู่ในบ้านเนาะ แต่มาอยู่ฟินโอ้ยต้องไปเรียนเด้อพี่น้อง อืม ไปเรียนหางานง่ายถ้ามีใบเรียนใบ การันตีว่าเราเรียนมาผ่านมา เขารับง่าย ไผสิมาอยู่ฟินแลนด์ใหม่ๆป้าแนะนำเลยว่าอย่าไปเรียนทำความสะอาด ภาษาบ่ได้ก็สร้างให้พวกเจ้าเรียนไปโลดอืมเรียนภาษาฟิน ลงเรียนไปเรื่อยๆเรียนจนเก่ง ไปเอาอาชีพที่มันดีๆที่มันแบบว่า ดีกว่าทำความสะอาดตอนแรกป้า ก็ว่ามีลูกเนาะต้องส่งลูกเรียนนำอยากได้เงินอืมบอกง่ายๆอยากได้เงินอยากได้แบบว่า ส่งลูกเรียนสินะ ให้หนี้ให้สินให้พ่อให้แม่นำที่สำคัญก็เลยเรียนคอร์สสั้น มันก็ได้อีหลีจ้ะ ได้เฮ็ดงาน เฮ็ดมาเรื่อยเฮ็ดมาเรื่อย ทีนี้ร่างกายเราบ่ไหวเด้พี่น้องเราเฒ่ามาป้าเฮ็ดมาตั้งแต่ ป้าอายุสี่สิบ เริ่ม เฮ็ดงานอยู่ฟินประมาณนี้ก็สิบปีแล้ว ร่างกายมันบ่ไหวพี่น้องใครสิมาอยู่น่ะ อยู่ต่างประเทศน่ะถ้ามีงานถ้ามีโอกาสได้เรียน ทำความสะอาดนี่แขนลอยบ่ละปางอืมปวด ขาเคือส้มบ่ลงเหนื่อยหลาย หาอาชีพที่มันดีๆอะ ไปเลี้ยงเด็กน้อยก็ได้ หรือว่าไปสอนไปเป็นครูหยังซี้เขามี คอร์สให้เรียนเยอะแยะ มันยากกับภาษานี่ล่ะป้าก็เลยอั่น เอาทำความสะอาด แล้วมันง่ายเด้อ มันบ่ง่ายดอกเฮ็ดหยังบ่ง่ายดอกพี่น้องยากคือกัน เราต้องได้ภาษาเขา มันต้องสื่อสารภาษาบ้านเขาน่ะ ถ้าภาษาอังกฤษได้ก็ ดีอยู่คนฟินเขาก็เว้าภาษาอังกฤษได้คือกัน